มันไม่ได้ยากอะไรเลย ถ้าเราจะรักใครสักคนที่ทำตัวดีนิสัยน่ารักบอกก็เชื่อสอนก็ฟัง แต่มันก็ไม่ได้ง่าย ถ้าเราจะรักและเมตตาหรือเอ็นดูคนที่ นิสัยไม่น่ารักทำตัวไม่ดี บอกไม่เชื่อ สอนไม่ฟัง มันวัดกันได้3อย่างคือ 1. คุณเป็นคนตาบอดสีคุณตาไม่ดี คุณมองไม่เห็นความไม่ดีในตัวเขา 2 คือคุณคิดว่าโลกใบนี้มันเท่ากับ คำว่าเท่ากับคือ คุณทำดีกับเขา คุณก็คิดว่าเขาจะดีกลับมา หรือคุณเมตตาเขา คุณก็คิดว่าเขาจะซาบซึ้งในความรักความเมตตาที่คุณมีให้กับเขา เหมือนกับคุณ ไม่กินเนื้อจระเข้แล้วคุณก็คิดว่าจระเข้จะไม่กินคุณ คุณไม่กินเนื้อเสือแล้วคุณก็คิดว่าเสือจะไม่กินเนื้อคุณ แต่ผมไม่แนะนำให้คุณไปอยู่ใกล้ๆเสือหรือใกล้จระเข้นะ ยกเว้นตอนมันอิ่ม <laughs> 3คือไอ้ความรักความเมตตา มันคือความเป็นคุณแท้ๆความเป็นคุณจริงๆ คุณอดไม่ได้ที่จะช่วยเหลือสักครั้ง หรือคุณอดไม่ได้ที่จะให้โอกาสพวกเขา และคุณคิดว่าถ้าเขาสามารถเปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจได้ คุณก็จะให้โอกาสเขาต่อไป แต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนใจ คือรู้ว่าผิดไม่กลับตัว รู้ว่าชั่วไม่กลับใจ อย่างน้อย คุณก็ไม่ได้ทรยศความเป็นคุณ คุณก็ ทำเต็มที่แล้ว ท้ายสุดคุณก็คิดซะว่า ถ้ามันอยู่ก็เอาใจใส่ แต่ถ้ามันไม่ไหวก็ถือว่าสุดปลายมือแล้วกันเนาะ ทำไงได้ ทำเต็มที่แล้ว มาฝึกไปด้วยกันกับกฤษศิลป์อินดี้เชื่อว่าชีวิตนี้ดีขึ้นอีก กดหัวใจกดติดตาม คอมเมนต์ให้แชร์ออกไป ขอบคุณครับ